สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ครูแซลลี่ชวนมายืดเส้นยืดสายในยามเช้านะคะแค่ 5 นาทีเท่านั้นรับรองว่าสดชื่นขึ้นแน่นอนพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยค่ะ เราจะเริ่มยืดกันตั้งแต่ในส่วนของคอเลยนะคะบางทีบางคนตื่นมายังรู้สึกว่าตึงอยู่ใช่ไหมคะอาจจะนอนผิดท่าหรืออะไรก็ตามเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ในส่วนบนเลยหายใจเข้า หายใจออกยาวๆค่อยๆทำสมาธิ กำหนดลมหายใจให้อยู่กับจิตนะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้น หายใจเข้า หายใจออก มองลงไปข้างล่างค่ะมองที่สะดือหลังตรง 1 2 3ค่อยๆกลับมาที่ตรงกลางจากนั้นหายใจเข้าวาดมือซ้ายไปพาดไว้ด้านหลังนะคะ หายใจออกเราจะค่อยๆ drop คอลงไปทะแยงไปด้านขวา เอามือกดลงนิดนึงนะคะดึง ขัดเอาไว้ 1 2 3จากนั้นค่อยๆบิดค่ะ ไปด้านข้าง บิด มองด้านบน ข้าง แล้วก็ลง ค่อยๆนะคะ ก็จะได้ความตึงในส่วนของด้านข้างนี้นะคะเป็น scalene muscle นะคะเป็นกล้ามเนื้อในส่วนข้างๆของคอของเราเหมือนกันเลยค่ะกับอีกด้านหนึ่งหายใจเข้า เอามือไปพาดเอาไว้ที่ด้านหลังนะคะด้านขวาทีนี้หายใจออกค่อยๆก้มลงค่ะเอามือซ้ายดึงคอลงนิดนึง มองทะแยงซ้ายนะคะ 1 2 3มองมาที่ตรงกลาง 1 2 3แล้วก็หมุนคอขึ้นทะแยงค่ะมองเพดาน 1 2 3ค่อยๆกลับมาที่ตรงกลาง แล้วก็ทะแยงลง 1 2 3แล้วก็รีแลกซ์นะคะจากนั้นเราจะบริหารช่วงไหล่กันค่ะหายใจเข้าวางมือลงที่ไหล่ หายใจออกเริ่มหมุนค่ะเป็นวงกลมใหญ่ๆเลยนะคะกว้างๆไหล่ชิดหู กดสะบักลง แล้วก็สลับด้านกลับไปด้านหลังค่ะ 1 ศอกสูงสูงบีบสะบักด้านหลังเปิดช่วงอกข้างหน้าค่ะ2อีกทีหนึ่ง3กลับมาที่ตรงกลาง จากนั้นตั้งเข่า all four ค่ะเป็น ท่าโต๊ะนะคะ ทีนี้หายใจเข้า หายใจออกมองสะดือโก่งหลังสูงๆเลยค่ะ หายใจเข้ามองบนหายใจออก เกร็งหน้าท้องเก็บสะดือ หายใจเข้ามองบนอีกทีค่ะ หายใจออกเกร็งหน้าท้องมองสะดือ จากนั้น จิกปลายเท้าลงส่งก้นขึ้นค่ะมาเป็น downward facing dog ค่อยๆงอเข่าเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เหยียบส้น1 2 3จากนั้นค่ะค่อยๆค้างเอาไว้จะได้ยืดในส่วนของ hamstring หรือว่าขาทางด้านหลังนะคะจากนั้นก้าวขึ้นมา ขาขวา วางเข่าซ้ายลง ขึ้นมาเป็น low lunge 1 2 3วาดมือขึ้นทั้งสองด้านเลยค่ะ1 2 3วางมือซ้ายลงเอียงขวาเอียงซ้ายค่ะ1 2 3วาดมือขวาลงมา เปิดด้านซ้าย1 2 3ถ้าเกิดว่าใครวางมือไม่ถึงนะคะจะเอาเป็นบล็อกมาวางเอาไว้ก็ได้นะคะ เอาบล็อกมาวางให้ดู จากนั้นสลับด้านนะคะ ดึงขา ดึงเข่าสลับด้าน ตั้งเข่าซ้ายค่ะ เหยียดขาขวาดึงส่งขาขวาไปด้านหลัง ขึ้นมาเป็น low lunge 1 2 3จากนั้นค่ะยืดมือขึ้นหายใจเข้า เขม่วท้องนะคะหลังตรง1 2 3แล้วก็ วาดมือค่ะเปลี่ยนเอาบล็อกมาไว้ที่ด้านขวานะคะวาดมือซ้ายขึ้น เอียงไปทางด้านขวา 1 2 3เอาบล็อกมาเปลี่ยนค่ะ เอียงมาเป็นด้านซ้าย 1 2 3 กลับมาที่ตรงกลาง ดึงเข่า ซ้ายกลับมานะคะ แล้วก็วางมือหน้ามือหน้าแขนลงค่ะ แล้วก็ส่งก้นไปนิดนึง เหยียดแขนออกนะคะ เป็นท่าพับที่ หรือว่าน้องหมาน้อย ยืดค่ะ 1 2 3 แล้วก็เราจะมาจบกันที่ท่าเด็กนะคะ เอาบล็อกมาวางไว้บนหน้าผากก็ได้นะคะ แล้วก็หมอบตัวลง 1 2 3